กลับมา เรียนรู้เรื่อง EdrawMind กันอีกครั้งหนึ่ง แอปพลิเคชันในการทำแผนที่ความคิดนะครับ วันนี้ตอบคำถามเพื่อนสมาชิกเรื่องของการ ใส่ตารางในแผนที่ โดยที่คำถามหลักๆของเพื่อนก็คือว่า ในตารางนี้สามารถที่จะบวก หา summary หาค่าต่างๆได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือทำไม่ได้ครับแอปพลิเคชันตัวนี้มีเพียงแค่ การปรับแต่งแผนที่นะครับ การปรับแต่งแผนที่ การเติมสีสันตัวหนังสือ ตารางเส้น เพิ่มตารางนะครับ เพิ่มแถว เพิ่มคอลัมน์ พวกนี้ทำได้ ครับ แต่ไม่สามารถที่จะทำการคำนวณ ภายในตารางได้ครับ นี่คือหลักการของแผนที่ EdrawMind ครับ โดยที่หลักๆของการใช้ EdrawMind นะครับ เขาใช้เพื่อการนำเสนอภาพความคิด ซึ่งต้องทำจบมาก่อนแล้ว หมายถึงตัวพวกที่เป็นคำนวณตารางทั้งหลายนะครับทำจบมาผ่าน แอปพลิเคชันอื่นก่อนที่จะมาที่นี่ นะครับ พอมาที่นี่ก็เป็นเพียงแค่เอามาเพิ่มนะครับ อย่างเช่นจะเพิ่มภาพเพิ่มอะไรก็ สามารถที่จะเพิ่มได้ผ่านตัวแอปพลิเคชัน ครับ นี่คือคำตอบที่หนึ่งนะครับ ตารางคำนวณไม่ได้ แสดงได้ครับ อันที่สองที่เพื่อนสมาชิกถามเรื่อง ใน การใช้งานร่วมกันหลายๆคนในแผนที่เดียวกันนะครับ ส่งไปให้เพื่อน ส่งไปให้ผู้บริหาร ให้เลขา ให้ทีมต่างๆ ได้ทำงานร่วมกัน จะมีการแชร์ไอเดียแบบไหนนะครับ หลักการก็คือ เราส่งแผนที่ไปให้คนอื่นเพื่อที่ คนอื่นจะได้ คอมเมนต์ ครับ ใส่คำคอมเมนต์ข้อเสนอแนะต่างๆครับ อย่างเช่นเลขามอบมอบให้หัวข้อนี้นะครับ เรื่องของการ ติดตาม ข่าว น้ำท่วม ครับ ถ้าผมได้รับแผนที่แผ่นนี้มาจากเลขา ผมจะคอมเมนต์ ผมก็คลิก ผมรับไฟล์นี้มานะครับ ทางอีเมล เปิดไฟล์นี้แล้วผมก็คลิก ครับ มันจะมีคำสั่งหนึ่งอยู่ที่คำว่า more นะครับ ก็คือคอมเมนต์ตรงนี้ครับ ควรจะ วางแผน ระยะยาว ยี่สิบ ปี แล้วผมก็เซ็น คำคอมเมนต์จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ โดยที่จะมีรหัส จะมีรหัสประจำตัวผม ซึ่งรหัสตัวนี้เกิดจากการที่ เราเป็น user ครับ เป็น user ของแอป แอปนี้ EdrawMind ที่เครื่องที่เราใช้อยู่ครับ ตรง user ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าเราคือใครครับ อันต่อมาเลขาสามารถที่จะมอบงานวิธีมอบงานก็ให้ผ่านคำว่า tag ซึ่ง tag ตัวนี้เราจะกำหนดได้ว่าจะมี tag เป็นกลุ่มนั่นเอง อย่างเช่น กลุ่มทรัพยากรมี สอง คน กลุ่มการตลาดมี สาม กลุ่มที่ทำเรื่อง Result Based Management มีตามนี้ ซึ่งเราสามารถจะ manage ได้นะครับ ฝั่งนี้คือกลุ่ม ฝั่งนี้คือทีม เพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มกลุ่มก่อน เช่นกลุ่มน้ำท่วมครับในกลุ่มน้ำท่วมครับในกลุ่มน้ำท่วมจะมีใคร เช่นนายปชส ผมอยู่ในกลุ่มน้ำท่วมแล้วปชสอยู่ในกลุ่มน้ำท่วม ทีนี้เรื่องน้ำท่วมนี้มอบให้ใครไปดูแลก็มาที่คำว่า more tag น้ำท่วมมอบให้ปชสรับผิดชอบนะครับ ก็จะใช้งานในเชิงของทำงานในทีมนะครับ แชร์ไอเดียในทีมผ่านเครื่องมือ mindmap ครับผมพาทุกท่านเห็นภาพแล้วนะครับ ตารางแก้ไขไม่ได้ตารางคำนวณไม่ได้ การใช้งานอันนี้ตอบคำถามนะครับสองคำถามนี้ตัวนี้ใช้งานร่วมกันผ่านคอมเมนต์ครับสมาชิกก็จะคอมเมนต์กลับมาครับ ทีนี้มาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันทบทวนอีกนิดหนึ่งครับ เพื่อเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงนะครับ ในสถานการณ์ที่ประเทศกำลังเผชิญปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมนะครับ หรือปัญหาสังคมยาเสพติดปัญหาการเมือง วิธีใช้แผนที่ที่เป็น template เบื้องต้นใช้แบบนี้ Radial Radial Map หรือ Radial Thinking ตัวนี้นะครับ ใช้มองภาพรวมครับ เราเผชิญอะไรอยู่ประเทศภาพรวม ถ้าเป็น Right Map ใช้ในการตัดสินใจครับ เรามีทางเลือกอะไรบ้าง สร้างเขื่อนไม่สร้างเขื่อน ปลูกป่าครับทำทางระบายน้ำเพิ่มจากเดิมที่เป็นธรรมชาตินะครับ ระบายน้ำแบบใหม่เลย เป็นคลองที่เขาขุดกันแบบใหม่เลย กว้าง สองร้อย เมตรอะไรก็หาวิธีทำทางเลือกนะครับ ส่วน Tree Map ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของจากปัญหาน้ำท่วมนี้จะนำไปสู่ไปสู่สู่ก็แตกประเด็นแบบนี้ อันนี้เป็นโครงสร้างการแก้ปัญหาอาจจะเป็นทีม หนึ่ง สอง สาม เป็น structure ครับของโครงสร้างทั้งโครงสร้างเรื่องคนและโครงสร้างเรื่องงานนะครับ ตัวนี้ค้นหารากเหง้าของปัญหา เช่นน้ำท่วมมาจากยาเสพติดรากจริงๆมาจากไทม์ไลน์ตัวนี้ก็คือเส้นทางเวลาจากนี้ไปจะทำยังไง อันนี้คล้ายกันเพียงแต่ว่ามันจะโค้งกลับลงมาได้ นี่ครับผมให้ดูตัวนี้คำว่าโค้งกลับคืออย่างนี้ครับ ครับคงจะเห็นภาพเบื้องต้นนะครับ ภาพเบื้องต้นว่าเขาทำประมาณนี้ ซึ่ง ในการใช้เครื่องมือ EdrawMind ถ้าใช้กันจริงๆจังๆนะครับ จะเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มผลผลิตทางด้าน การทำงานการแก้ปัญหาความคิดได้อย่างแท้จริงนะครับ ได้จริงๆนั่นเอง ในขณะเดียวกัน เราก็เติมด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า เอ ไอ นะครับ ถ้าเป็น mindmap ถ้าเป็น EdrawMind ที่เป็น เอ ไอ นะครับ EdrawMind เขาจะมีฟังก์ชันที่เป็น เอ ไอ เขาจะทำแผนที่อัตโนมัติให้เลยครับ เช่นการแก้ปัญหาน้ำท่วมบอกเขาว่าอยากได้แผนที่แก้ปัญหาน้ำท่วม เขาจะแตกประเด็นออกมาให้ เขาจะแตกแขนงลงมาให้ทีละแขนงแบบนี้นะครับ ทำเสร็จเขาจะถอยกลับมาทำแขนงถัดไป ในการทำของ เอ ไอ ของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ วิธีการคือเราจะซื้อ coin ซื้อผ่านของ เรียกว่าเป็น store นะครับของแอปพลิเคชัน EdrawMind จะได้เหรียญมา ในการ generate เอ ไอ ที่ทำบนแท็บเล็ตนะครับ เอ ไอ จะ generate แผนที่ให้อัตโนมัติจากหัวข้อที่เราระบุ ทุกครั้งที่ใช้ ใช้ เอ ไอ ก็จะถูก เก็บตังจาก coin เช่น สามร้อย กว่าบาทจะได้มาแสน coin เราก็ทำไปทีละ สมมติว่าทำแผนที่หนึ่งครั้งมันใช้ หมื่นสองพัน เขาก็จะตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็คือจ่ายเงินทำ ทำแผนที่นั่นเอง แต่สิ่งที่แผนที่ที่ทำด้วย เอ ไอ ไม่ได้เหมือนมนุษย์ก็คือ ความลุ่มลึกกับ เขาจะ เอ ไอ จะใช้วิธีไปเอา ข้อมูล Big Data มาจาก online source ทั่วโลกนะครับมามา insert ให้เราอัตโนมัติ แต่ความลุ่มลึกในการใช้ keyword ใช้คำเนี่ยก็ต้องยังต้องอยู่ที่เรา เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันในสไตล์ที่เป็นแผนที่ความคิดแบบนี้นะครับ เรากด Enter ก็ได้แขนงไม่ได้ยากครับ กด Tab ก็ได้ลูกลึกลงไปแบบนี้ แต่ความยากคือผมกำลังพูดคำว่าความลุ่มลึก ครับ ซึ่งก็ต้องเป็น deep thinking จริงๆ คิดใคร่ครวญไตร่ตรอง ลุ่มลึกและแยบคาย คือกำลังจะบอกว่าโยนิโสทำ map ได้เออโทษนะ เอ ไอ ทำ map ได้แต่โยนิโสมนสิการ การคิดภายในตน ยังต้องอาศัยคนในการจัดการอยู่นะครับ ครับก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ เรื่องของ EdrawMind เผื่อจะเป็นไอเดียนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแอปเรื่อง EdrawMind สอนใช้ ในขั้น Basic ในขั้น Advanced ต่อไปเป็นลำดับนะครับคำว่า Advanced ผมหมายถึงว่าใช้ในเฉพาะงานเฉพาะด้านในแต่ละอาชีพ จะทำให้ท่านได้เรียนรู้ครับ เพื่อเกิดประโยชน์แลกเปลี่ยนกันในสังคมแห่งการเรียนรู้ ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ